กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมี ยาตัวนี้มาแนะนำนะครับ มีชื่อว่าอมิสตานะครับ ตัวยาตัวนี้ที่ร้านผมนะครับ ก็จะมีอยู่สองขนาดนะครับ คือ ตัวนี้ ห้าร้อยซีซี กับ หนึ่งร้อยซีซี นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ก็ทักมาในที่แฟนเพจนะครับ ก็จะเสียค่าส่งประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้า ห้าร้อยซีซี ก็แล้วแต่แบบค่าส่งนะครับ ซึ่งยาตัวนี้จะมีชื่อว่าอมิสตานะครับ เป็นยาป้องกันและกำจัดโรคพืชนะครับ ได้ทุกระยะนะครับ โดยชื่อสามัญของเขานะครับ ก็คืออะซอกซิโตบินนะครับ ตัวนี้เป็นยาที่นำเข้าจากนอกนะครับ ตัวยาตัวนี้จะรักษาพืช ได้ดีที่สุดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อมิสตาเป็นยาที่ป้องกันกำจัดโรคแอนแทรคโนสได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ออกฤทธิ์กว้างขวางนะครับ ทั้งป้องกันและกำจัดโรคยับยั้งเชื้อราได้ทุกระยะนะครับ ใช้ได้ในหลายพืชนะครับ ปลอดภัยต่อพืชประธานนะครับ จะทนการชะล้างของฝนนะครับ ตัวนี้คงประสิทธิภาพได้นานนะครับ ตัวนี้สามารถนำไปใช้กับสารกำจัดแมลงได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวนำ นำแบบให้แบบ เข้านำสู่เข้าพืชได้ดีนะครับ เมื่อผสมกับสารกำจัดแมลงชนิดอื่นๆที่เป็นหรือชนิดที่แบบว่าดูดซึมนะครับ ก็จะเพิ่มคุณภาพผลผลิตนะครับ สีสวยนะครับ ขายได้ราคานะครับ รักษาคุณภาพของผลผลิตหลังเก็บเกี่ยวได้ดีนะครับ ตัวยาตัวนี้ และคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับ ก็สามารถป้องกันกำจัดพืชชนิดดูดซึม ใช้ได้กับพืชทั้งผักและก็ผลไม้นะครับ ตัวอย่างเช่นก็จะมีพริกนะครับ จะเป็นโรคแอนแทรคโนสนะครับ ก็คือแบบโรคกุ้งแห้งนั่นแหละครับ คล้ายๆกันที่เป็นโรคแบบเน่าในอะไรประมาณนี้ คะน้าก็จะเป็นโรคใบจุดนะครับ มะม่วงก็จะแก้โรคแอนแทรคโนสนะครับ ซึ่งเกิดจากเชื้อราหลายตัวเลยนะครับ หอมหัวใหญ่ก็จะมีสาเหตุที่เกิดจากเชื้อรา แอนเซอร์นาเรียโพลีนะครับ ซึ่งหอมหัวใหญ่ก็จะเป็นโรคใบจุดสีม่วงครับ ลำไยก็จะมีโรคใบจุดนะครับ องุ่นโรคสแคปนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เยอะ โดยอัตราการใช้นะครับของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ พ่นทุกครั้งที่มีการระบาดหรือ จะพ่นทุกพ่นจนกว่าจะหายนะครับ ซึ่งประมาณ เจ็ด วันต่อครั้งนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งต่อครั้งนะครับ พ่นซ้ำกันจนกว่าจะหายนะครับ ซึ่งสำหรับยาตัวนี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้ ผม แนะนำยาตัวนี้เป็นยาที่ดีตัวหนึ่งครับ แต่ว่าราคาเขาแพงนะครับ แพงมากนะครับ สำหรับ ยาข้างหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับยาตัวนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ